สวัสดีน้อง ๆ ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับอีกครั้งกับโครงการดีๆ จาก ZA นะคะ ZA Makeup Idol
Boyfriend home today. I say, take you out, dress up, you look so fine today. Girlfriend, come on and listen. Girlfriend, come on, you're lovely. Girlfriend, come on, we're dancing.
สำหรับลุคในการแต่งหน้าที่จะนำมาแชร์ในวันนี้นะคะก็เป็นการแต่งหน้าสำหรับ everyday look หลักสำคัญในลุคนี้ก็คือการแต่งให้ดูกลมกลืนไปกับสีผิวนะคะ โดยการแต่งให้ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่ขัดแย้งกับสีผิวเดิมค่ะ
Hey, going out. Hey, hey, take you out. I say, going out, dress up, you look so fine today. Make my day shine. Make my day shine.
จะเอ่อเลือกจากการ blend สีนะคะ ว่าดูกลมกลืนกับผิวเป็นธรรมชาติ ก็ขอเลือกน้องปุยฝ้ายค่ะ น้องฝ้ายเนี่ยพอเข้าไปดู close up ใกล้ๆเนี่ยมีการ blend สีทั้งสีตาและสีแก้มที่ดูฟุ้งดูเป็นธรรมชาติและดูกลมกลืนมากที่สุดค่ะ
Girlfriend, come on and listen. Girlfriend, come on, you're lovely.
ก็วันนี้นะคะขอบคุณทาง ZA นะคะพี่ๆทุกคนแล้วก็พี่แจ็คด้วยนะคะ
Hey, hey, going out. Hey, hey, take you out. I say, going out, dress up, you look so fine today. Make my day shine. Make my day shine.